วิธีล็อคแอปบน iPhone ด้วย Face ID ใน iOS สิบหกจุดสี่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการล็อคแอปบน iPhone ค่ะ ด้วย Face ID นะคะใน iOS สิบหกจุดสี่ มาฝากกันค่ะ สำหรับการล็อคแอปบน iPhone ด้วย Face ID นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะ ที่จะช่วยป้องกันความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ที่ใช้งาน iPhone มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ หากมีใครค่ะยืมโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเราไปค่ะ แล้วเข้าไปใช้งานแอปที่มีข้อมูลส่วนตัวของเรา โดยที่เรานะคะไม่ต้องการให้คนคนนั้นค่ะ เข้าไปยังแอปนะคะ เราก็สามารถล็อคแอปได้เช่นกันค่ะ โดยการล็อคแอปบน iPhone ด้วย Face ID ใน iOS สิบหกจุดสี่ นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถทำได้ง่ายค่ะ ที่แอปคำสั่งลัดนั่นเองค่ะ โดยการล็อคแอปบน iPhone นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเรานะคะ จะต้องการล็อคแอปไหนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอป ไลน์ นะคะ หรือว่าแอปข้อความ หรือว่าแอปโน้ตเป็นต้นค่ะ และวิธีการล็อคแอปบน iPhone นะคะ ด้วย Face ID ใน iOS สิบหกจุดสี่ ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราค่ะเข้าไปที่แอปคำสั่งลัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่การทำงานอัตโนมัติค่ะ และเลือกไปที่สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลค่ะ และแตะไปที่แอปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกแอปที่เราต้องการล็อกและกดเสร็จสิ้นค่ะ และแตะไปที่ถูกเปิดค่ะ และกดถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เราค่ะ กดไปที่เพิ่มการทำงานค่ะ และค้นหาคำว่าหน้าจอล็อกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดถัดไปค่ะ และกดปิดสวิตช์นะคะ ถามก่อนสั่งทำงานค่ะ และกดไม่ต้องถามอีกหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถล็อกแอปบน iPhone ด้วย Face ID ใน iOS สิบหกจุดสี่ ได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ